คำตอบที่ 2 วนแบบนี้ไปเรื่อยๆ ส่วนใหญ่จะได้ประมาณสัก9ถึง10 ข้อ ถ้าต่ำกว่านั้น เราแนะนำให้คุณออกจากวงการบันเทิง
นี่นะครับโปรเจคเตอร์นะครับคุณผู้ชมครับ นี่โปรเจคเตอร์
ไล่ออก กลับเข้ามา
ขนาดเครื่องจีนนะครับ แต่ว่าปิดไฟนะครับฉาย
พร้อมแล้ว เชิญทีมนี้เข้าประจำที่ครับ
ปิดไฟฉายนะครับใช้กล่องนะครับ ใช้กล่
ของคุณอยู่ในหมวดหมู่ของพยัญชนะ
องดิจิตอลต่อทีวีมานะครับ แล้วก็ออกที
ทอทหารครับ
่
พร้อมแล้ว
โปรเจคเตอร์นะครับคุณผู้ชมครับนี่
เริ่มครับไป
ต่อกล่องดิจิตอลทีวีนะครับ มาเข้ากับกล่องดิจิตอลทีวีนะครับ
อันต่อไป
ดูนะครับก็โอเคนะครับ ก็พอใช้ได้นะครับ แต่ว่าจะต้องปิดไฟนะครับ จะต้องปิดไฟในการชมทีวีนะครับ ตัวนี้ และมี speaker ในตัวนะครับ มีลำโพงในตัวด้วยนะครับนี่ครับ มีลำโพงในตัวนะครับ ก็โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ ทดสอบแสงนะครับเจ้า Mini projector นะครับ ตัวนี้เป็น Mini projector จากจีนนะครับ ก็คือ Made in China นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าจอที่ผมฉายบนกำแพงกันนะครับว่าความสว่างจะขนาดไหนเวลาปิดไฟฉายตอนกลางคืนนะครับ นี่ก็คือฉายบนกำแพงนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับฉายบนกำแพงนะครับ
สิ่งนี้คือ
ก็ทีวีนะครับ อันนี้ฉายบนกำแพงเลยนะครับ ฉายบนกำแพงผนังนะครับ นี่คือโปรเจคเตอร์นะครับ Mini projector นะครับ ไม่รู้ความสว่างเหมือนกันนะครับ แต่ว่าต่อ Wi-Fi ได้นะครับ ต่อผ่านมือถือได้แล้วก็เสียบ HDMI ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านดูนะครับ ดู ที่ผมฉายบนกำแพงนะครับนี่ครับ ความคมชัดก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถ้าปิดไฟนะครับ ถ้าปิดไฟฉายนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ